สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันในแบบฝึกหัด สี่จุดสอง หน้าที่ แปด หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป ห้า เล่ม สอง อยู่กันในบทที่ สี่ เรื่องของบัญญัติไตรยางค์และแบบฝึกหัดที่เราจะทำการบ้านพร้อมกันในวันนี้เป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้บัญญัติไตรยางค์นะคะ และแบบฝึกหัดทั้ง แปด ข้อนี้เนาะจะเป็นการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์ในเบื้องต้นนะคะ คือฝึกทักษะการหาปริมาณของสิ่งต่างๆ หนึ่งหน่วย และการหาปริมาณที่มากกว่า หนึ่ง หน่วยนั่นเอง แต่ละข้อจะมีวิธีการคิดและทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ปลากระพง สอง กิโลกรัมราคา ห้าร้อย บาท ปลากระพง หนึ่ง กิโลกรัมราคาเท่าใด ข้อที่หนึ่งนี้เป็นการหาปริมาณของสิ่งต่างๆเพียงหนึ่งหน่วยนะคะ เพราะว่าโจทย์ถามเพียงหนึ่งกิโลกรัมเนาะ ถ้าเราดูลักษณะของโจทย์นะคะ โจทย์ให้ราคาของปลากระพงหนัก สอง กิโลกรัม แต่ถามหาราคาของปลากระพงเพียงหนึ่งกิโลกรัม คือจะเห็นว่ามันลดลงเนาะ ดังนั้นวิธีการหาคำตอบในข้อนี้จะใช้วิธีการหารนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะ ปลากระพง สอง กิโลกรัมราคา ห้าร้อย บาท โจทย์ต้องการทราบปลากระพง หนึ่ง กิโลกรัม เราก็มาคำนวณโดยนำราคา ห้าร้อย บาท หารด้วยน้ำหนักของปลากระพงก็คือ สอง กิโลกรัม ก็จะได้เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ บาท เราก็ตอบได้เลยนะคะ ดังนั้นปลากระพง หนึ่ง กิโลกรัม ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เสร็จแล้วค่ะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง จินดานำข้าวหอมมะลิ สองพัน กรัม บรรจุถุงถุงละเท่าๆกันได้สี่ถุง ข้าวหอมมะลิหนักถุงละกี่กรัม คำว่าถุงละตรงนี้ก็คือถามหาน้ำหนักของข้าวหอมมะลิหนึ่งถุงนั่นเอง อ่า บอกว่ามีสี่ถุงตรงนี้นะคะ แต่ถามน้ำหนักแค่เพียงหนึ่งถุง วิธีการก็จะคล้ายๆกับข้อที่หนึ่งเมื่อสักครู่เนาะ ก็คือหาคำตอบโดยการนำน้ำหนักของข้าวหอมมะลิ สองพัน กรัมหารด้วยจำนวนถุงสี่ถุง ก็จะได้น้ำหนักของข้าวหอมมะลิหนึ่งถุงออกมานั่นเองนะคะ ข้าวหอมมะลิ สองพัน กรัม บรรจุเท่าเท่ากันได้สี่ถุง จะได้หนักถุงละนำน้ำหนักนะคะ สองพัน หารด้วยจำนวนถุงที่บรรจุได้นะคะ ก็คือมีสี่ถุง สองพัน หารด้วยสี่ได้เท่ากับ ห้าร้อย กรัม ดังนั้นข้าวหอมมะลิหนักถุงละ ห้าร้อย กรัม ข้อที่สาม สมบูรณ์เป็นพนักงานทำความสะอาดทำงานหกวัน ได้รับค่าจ้าง สองพันหนึ่งร้อย บาท สมบูรณ์ได้รับค่าจ้างวันละเท่าใด ค่าจ้างวันละตรงนี้ก็คือค่าจ้างหนึ่งวันนะคะ ลักษณะก็เหมือนเดิมเลยค่ะ โจทย์ให้มาหกวันได้ สองพันหนึ่งร้อย ถามหาเพียงหนึ่งวัน วิธีการก็คือนำค่าจ้างทั้งหกวัน หารด้วยจำนวนวันตรงนี้ก็จะได้ค่าจ้างของหนึ่งวันมานั่นเองนะคะ ทำงานหกวันได้ค่าจ้าง สองพันหนึ่งร้อย บาท แล้วถ้าทำงานหนึ่งวันเนาะก็คือวันละนะคะ จะได้ค่าจ้างก็นำ สองพันหนึ่งร้อย หารด้วยหก ก็คำนวณในกระดาษทดก็ได้นะคะ หรือว่าจะตั้งหารก็ได้เนาะ อ่ะเดี๋ยวหารสั้นให้ดูแบบนี้นะคะ หกหาร สองพันหนึ่งร้อย หกอะไรได้ไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ก็หกคูณสามได้ สิบแปด เศษสาม กลายเป็น สามสิบ เนาะ หกคูณอะไรได้ สามสิบ ก็ หกคูณห้าได้ สามสิบ หกคูณศูนย์ได้ ศูนย์ ก็จะได้ว่า สองพันหนึ่งร้อย หารด้วยหกได้เท่ากับ สามร้อยห้าสิบ บาท ดังนั้นสมบูรณ์ได้รับค่าจ้างวันละ สามร้อยห้าสิบ บาท ข้อที่สี่ ในการจัดค่ายคณิตศาสตร์ ครูแปดคนดูแลนักเรียน สองร้อยสี่สิบ คน ถ้าครูแต่ละคนดูแลนักเรียนจำนวนเท่าๆกัน ครูหนึ่งคนต้องดูแลนักเรียนกี่คน ลักษณะของข้อหนึ่ง สอง สาม และสี่ นี่คือคล้ายๆกันเลยนะคะ ให้จำนวนมาแปดคนดูแล สองร้อยสี่สิบ แบบนี้ และสุดท้ายโจทย์ถามเพียงครูหนึ่งคนจะต้องดูแลนักเรียนเท่าใด ทั้งสี่ข้อที่ว่ามานี้เป็นการหาปริมาณของสิ่งต่างๆหนึ่งหน่วยนั่นเองนะคะ โดยวิธีการที่จะใช้ก็คือวิธีการหารก็จะคล้ายๆกันทั้งสี่ข้อเลยนะคะ ในส่วนของวิธีทำก็ครูแปดคนดูแลนักเรียน สองร้อยสี่สิบ คน ถ้าครูหนึ่งคนต้องดูแลนักเรียน ก็นำจำนวนนักเรียน สองร้อยสี่สิบ หารด้วยจำนวนครูแปดคน ก็จะได้ว่าจำนวนนักเรียนที่ครูหนึ่งคนต้องดูแลนะคะ สองร้อยสี่สิบ หารด้วยแปด เท่ากับ สามสิบ คน ดังนั้นครูหนึ่งคนต้องดูแลนักเรียน สามสิบ คน เสร็จเรียบร้อยนะคะ ในข้อที่สี่ นี่แหละค่ะ ลักษณะของสี่ข้อที่ว่ามานี้เนาะ เริ่มตั้งแต่ข้อที่หนึ่งนะคะ ถามหาหนึ่งกิโลกรัมแบบนี้ ก็จะใช้วิธีการหารเนาะ ถามหาหนึ่งถุงแบบนี้เหมือนกันให้มาสี่แต่ถามหาหนึ่งก็ใช้วิธีหารนะคะ แบบนี้เช่นเดียวกัน ให้มาหกวันแต่ถามหาหนึ่งวันก็ใช้วิธีการหาร และครูให้มาแปดคนแต่ถามหาครูหนึ่งคนก็ใช้วิธีหารเช่นเดียวกัน มาเรามาต่อที่ข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อที่ห้า ชุดนักเรียนหนึ่งชุดราคาสามร้อยยี่สิบห้าบาท สมเกียรติซื้อชุดนักเรียนสามชุดจ่ายเงินเท่าใด ข้อห้านี่ก็คือจะลักษณะต่างจากข้อหนึ่งถึงข้อสี่แล้วนะคะ คือข้อห้าจะเป็นการหาปริมาณที่มากกว่าหนึ่งหน่วยนั่นเอง โดยที่โจทย์จะให้มาเลยว่าหนึ่งหน่วยเนี่ยราคาเท่าใดแล้วถามหาสามนะคะ วิธีการก็จะไม่ใช่วิธีการหารแล้วนะคะ แต่เป็นการคูณนั่นเองเพราะถามหาเพิ่มขึ้นเนาะ จากหนึ่งชุดไปเป็นสามชุดก็ต้องเพิ่มขึ้นถูกต้องไหมคะ ชุดนักเรียนหนึ่งชุดราคาสามร้อยยี่สิบห้าบาท สมเกียรติซื้อชุดนักเรียนสามชุด จากหนึ่งเป็นสามเนาะราคาก็ต้องมากขึ้นนะคะ เราก็นำสามคูณกับราคาของหนึ่งชุดนะคะ คือสามร้อยยี่สิบห้า ก็จะได้คำตอบมาเท่ากับเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ดังนั้นต้องจ่ายเงินเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ข้อที่หก น้ำส้มคั้นหนึ่งลิตร ใช้ส้มสี่สิบห้าผล ถ้าต้องการทำน้ำส้มคั้นสิบห้าลิตร จะต้องใช้ส้มกี่ผล ให้มาหนึ่งลิตรนะคะ แต่ถามหาสิบห้าลิตรก็คือเพิ่มขึ้นเนาะ วิธีการที่ใช้ก็จะเป็นการคูณเหมือนกับข้อห้าเลยนะคะ น้ำส้มคั้นหนึ่งลิตร ใช้ส้มสี่สิบห้าผล ถ้าต้องการทำน้ำส้มคั้นสิบห้าลิตร จำนวนน้ำส้มเพิ่มขึ้นแบบนี้แสดงว่าส้มที่ต้องใช้ก็จะต้องเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน วิธีการได้มาซึ่งคำตอบก็ต้องนำสิบห้าคูณกับสี่สิบห้าก็จะได้เท่ากับหกร้อยเจ็ดสิบห้าผล ดังนั้นจะต้องใช้ส้มหกร้อยเจ็ดสิบห้าผล ข้อที่เจ็ด รถยนต์คันหนึ่งใช้น้ำมันหนึ่งลิตร แล่นได้ระยะทางประมาณสิบสามกิโลเมตร ถ้ารถคันนี้มีน้ำมันสามสิบสองลิตร จะแล่นได้ระยะทางประมาณกี่กิโลเมตร ให้น้ำมันหนึ่งลิตรแล่นได้เท่านี้ ถามว่าถ้ามีน้ำมันสามสิบสองลิตร ก็คือเพิ่มขึ้นเนาะ คำตอบข้อนี้ก็ต้องเพิ่มขึ้นนะคะ น้ำมันหนึ่งลิตรแล่นได้ระยะทางสิบสามกิโลเมตร ถ้ามีน้ำมันสามสิบสองลิตร อ่ะ เพิ่มขึ้นเนาะ แสดงว่า รถก็จะต้องแล่นได้ระยะทางมากขึ้นนั่นเองนะคะ วิธีการคำนวณก็นำน้ำมันสามสิบสองลิตรคูณกับระยะทางของน้ำมันหนึ่งลิตรคือคูณสิบสาม สามสิบสองคูณสิบสามได้เท่ากับสี่ร้อยสิบหกกิโลเมตร ดังนั้นรถยนต์แล่นได้ระยะทางประมาณ สี่ร้อยสิบหก กิโลเมตร ข้อที่ แปด แปลงปลูกผักหนึ่งแปลงปลูกผักคะน้าได้ สามสิบ ต้น ถ้าแจนมีแปลงปลูกผัก สิบสอง แปลง จะปลูกคะน้าได้ทั้งหมดกี่ต้น ให้มาหนึ่งแปลงนะคะ แล้วก็ถามหาว่าถ้าปลูก สิบสอง แปลงจะได้คะน้ากี่ต้น ข้อนี้ก็จะใช้วิธีการคูณนั่นเองนะคะ เพราะว่าถามหาในปริมาณที่มากกว่าหนึ่งหน่วยเนาะ วิธีทำนะคะ แปลงปลูกผักหนึ่งแปลง ปลูกคะน้าได้ สามสิบ ต้น ถ้าแปลงปลูกผัก สิบสอง แปลง อ่ะ เห็นไหมว่าเพิ่มขึ้นนะคะ แสดงว่าผักคะน้าที่ปลูกได้ก็ต้องเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ ก็นำ สิบสอง แปลงคูณ สามสิบ ต้น ก็จะได้คำตอบเท่ากับ สามร้อยหกสิบ ต้น ดังนั้นจะปลูกคะน้าได้ทั้งหมด สามร้อยหกสิบ ต้น เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับแบบฝึกหัด สี่จุดสอง ในหน้าที่ แปด นี้ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะ ลายมืออาจจะไม่สวยแล้วก็อ่านยากต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าหากทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปทีนะคะ และพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ